ขั้นตอนการติดตั้งไม้ฝาเทียมแนวตั้งสไตล์โมเดิร์น เปลี่ยนจากเรียบเป็นหรู บอกลาความจำเจ ไม้ฝาคือวัสดุทดแทนธรรมชาติค่ะ ผลิตจากไฟเบอร์ซีเมนต์ที่มีส่วนประกอบของปูนซีเมนต์ซิลิก้าและเส้นใยเซลลูโลส ทำให้ไม้ฝามีความแข็งแรงทนทานต่อสภาพดินฟ้าอากาศ ไม่หดบิดงอเมื่ออุณหภูมิเปลี่ยน และไม่ผุไม่ทำให้เสียรูปทรง หมดปัญหาเรื่องปลวกมอดแมลง และที่สำคัญราคาถูกกว่าไม้จริงค่ะ ไม้ฝานิยมนำมาตกแต่งผนัง ใช้งานได้ทั้งภายในและภายนอก ใช้กั้นห้อง กั้นโรงจอดรถ และตกแต่งอาคารบ้านเรือนได้หลากหลายรูปแบบค่ะ วิธีการติดตั้งไม้ฝามีอยู่สองวิธี วิธีที่หนึ่ง ยึดไม้ฝากับโครงคร่าวเหล็ก วิธีที่สอง ยึดไม้ฝากับผนังปูนฉาบ ส่วนวิธีการติดตั้งยึดแผ่นไม้ฝา สามารถติดตั้งได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอนค่ะ และในคลิปนี้นะคะ จะอธิบายขั้นตอนการติดตั้งไม้ฝายึดกับโครงคร่าวเหล็กในแนวตั้งค่ะ ขั้นตอนการติดตั้งไม้ฝาเทียมแนวตั้ง ตั้งเสาเหล็กกล่องทั้งสองข้าง เชื่อมโครงคร่าวเหล็กโดยเว้นระยะห่าง สี่สิบคูณสี่สิบ เซนติเมตร หาระดับความสูงบริเวณที่ติดตั้งไม้ฝา จากนั้นใช้ลูกหมูตัดไม้ฝาส่วนที่เกินออก วางแผ่นไม้ฝาเทียมให้ชิดขอบเพดานมากที่สุด จากนั้นยิงยึดแผ่นกับโครงคร่าว โดยให้หัวสกรูจมลงไปในแผ่นไม้ฝาเทียม การยิงยึดไม้ฝาแผ่นแรกสำคัญมากนะคะ ต้องหาระยะให้แผ่นไม้ฝาตั้งตรงได้ระดับ เพราะจะมีผลกับไม้ฝาแผ่นต่อๆไปค่ะ โป๊หัวสกรูด้วยแดบอะคริลิกซีลแลนต์พอแห้ง ขัดผิวให้เรียบเนียนด้วยกระดาษทราย ทาสีรองพื้นปูนเก่าหนึ่งรอบ เพื่อปรับสีพื้นผิวก่อนทาสีทับหน้า จากนั้นทิ้งให้แห้ง สี่ถึงหก ชั่วโมง คุณสมบัติพิเศษของตัวรองพื้นนะคะ ก็คือจะช่วยป้องกันน้ำซึมเข้าผิวไฟเบอร์ซีเมนต์พร้อมทั้งยังช่วยประสานการเกาะระหว่างพื้นผิวและสีทาทับหน้าค่ะ กรณีเลือกสีทาไฟเบอร์ซีเมนต์แบบโชว์ลายนะคะ ยิ่งต้องให้ความละเอียดในการปรับพื้นผิวค่ะ ผิวไม้ฝาต้องเรียบเนียนสม่ำเสมอกัน เพื่อให้สีทาไฟเบอร์ซีเมนต์แบบโชว์ลาย ทาสีออกมาได้สวยงามค่ะเปิดฝาถังสี คนให้สีเข้ากัน ทาสีทับหน้าไฟเบอร์ซีเมนต์โดยใช้แปรงทาสีขนนุ่ม สามารถทาซ้ำได้หลายๆเที่ยว โดยแต่ละเที่ยวทิ้งให้แห้ง หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง และในแต่ละเที่ยว สีที่ทาก็จะเข้มขึ้นค่ะ ใช้พู่กันหัวแบน เก็บงานตามขอบบนล่างและร่องที่แปรงทาสีเข้าไม่ถึงใช้ผ้าจุ่มทินเนอร์เล็กน้อย เช็ดตามขอบที่เลอะ ตกแต่งให้สวยงามฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่ทุกๆท่านจะได้ไม่พลาดคลิปความรู้ดีๆ รีวิวผลงานเด่นๆจากเรา บุญทวีก่อสร้าง สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ